ชื่อเด็กหญิงชลกรสายชูโต ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำอิง อายุ6 ขวบค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหนูนิดไม่อยากไปหาหมอ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ปิดเทอมหนูนิดมาอยู่กับคุณปู่คุณย่าที่ต่างจังหวัด มีที่ให้วิ่งเล่นกว้างขวาง มีผีเสื้อดอกไม้เต็มทุ่ง แล้วแถมยังมี ผัก เต็มบัวอีกด้วย อยู่ที่นี่หนูนิดมีเพื่อนทั้ง3 คน ชื่อว่าพี่บัว ต้นกล้า ดอกแก้ว ขณะนั้น หนูนิดก็เล่นกับเพื่อนอย่างสนุก ขณะนั้นฝนกำลังตกลงมาอยู่ จนคุณย่า เรียกให้ว่าเข้าบ้านได้แล้ว เดี๋ยวจะไม่สบายเอา เด็กๆก็เล่น กันอยู่ เช้ารุ่งขึ้นหนูนิดก็ไม่สบายจริงๆ มีน้ำมูกไหล ปวดหัว แล้วก็จาม เช่า คุณย่าบอกว่าพักผ่อนมากๆจะได้หายไวๆ พอคุณย่าเผลอๆ หนูนิดก็แอบไปเล่นข้างนอกอยู่ดี ตอนกลางคืนหนูนิด เอาผ้าคลุมตัวเอง หนูนิดก็ไม่สบายจริงๆ มีอาการน้ำมูกไหล ปวดหัว มีไข้ แล้วก็จามอยู่ตลอดเวลา แอะเช่า แอะเช่า คุณย่าบอกว่าพรุ่งนี้เช้า เราจะไปหาหมอกันนะลูก พอหนูนิดได้ยินแล้วหนูนิดก็ร้องไห้ ไม่เอาหนูจะอยู่บ้าน ไม่เอาหนูจะอยู่บ้านจนหนูนิดร้องไห้แง่ๆจนหลับไป หนูนิดร้องไห้จนหลับไป เช้ารุ่งขึ้นคุณย่ามาปลุกหนูนิด ว่า ตื่นหรือยังไปหาหมอกันลูก จะได้หายไวๆ คุณย่า พูดกี่ครั้งแล้วหนูนิดก็ไม่ฟังมัวแต่ร้องไห้เพื่อนๆทั้งสามของหนูนิดก็โผล่มา เพื่อนก็พูดว่าทำไมหนูนิดไม่ไปหาหมอล่ะ ดอกแก้วเพื่อนที่ตัวเล็กที่สุดพูดออกมา ดอกแก้วจึงบอกว่า พวกเราไม่มีใครกลัวหมอเลย คุณหมอใจดี รักษาให้หนูนิดหาย จะได้กลับมาวิ่งเล่นกับพวกเราเหมือนเดิมไง เพื่อนๆช่วยกันพูด จนหนูนิดยอมไปหาหมอ พอไป คลินิกคุณหมอได้ตรวจร่างกายหนูนิด พบว่าหนูนิดเป็นไข้หวัด ฉีดยาเข็มเดียวก็หาย หนูนิดบอกว่าไม่ฉีดยาได้ไหมคะ คุณหมอบอกหนูนิดว่า หนูนิดเคยโดนมดกัดไหม ฉีดยานิดเดียวก็เหมือนมดกัด คุณหมอ เอาแอลกอฮอล์เย็นๆชุบไหล่ หนูนิด หนูนิดหลับตาปี๋แล้วหันหน้าไป คุณหมอฉีดยา ไม่เจ็บเลย จนหนูนิดไม่รู้สึกเจ็บสักนิด คุณหมอสั่งว่าอย่าลืมกินยาตาม คำสั่งหมอด้วย จะได้หายไวๆ คุณหมอบอก เปิดเทอมแล้ว คุณพ่อคุณแม่มารับหนูนิดกลับบ้าน คุณปู่คุณย่า เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณพ่อคุณแม่ของหนูนิดฟัง แล้วหนูนิดก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูนิดไม่กลัวเข็มอีกแล้ว หนูนิดสัญญากับเพื่อนๆว่า ปิดเทอมแล้วหนูนิดจะมาเล่นกับเพื่อนๆอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเพื่อนๆคะ กลัวหมอกันหรือเปล่าคะ หนูนิด ตั้งใจว่า จะตื่นเช้า เข้านอน แล้วที่สำคัญหนูนิดจะไปเล่าเรื่องให้เพื่อนๆ ฟังอีกด้วย หนูนิดบอกว่าเพื่อนๆคะกลัวหมอกันหรือเปล่า คะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณหมอใจดีรักษาให้เราหาย ถ้าเพื่อนๆไม่สบายรีบไปหาหมอด่วนเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย